ความเงียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน และความวุ่นวาย ความเงียบเป็นสิ่งที่เรามักจะมองข้ามไป ทั้งๆที่ความเงียบ สามารถนำพาเราไปสู่การค้นพบตัวเอง ทำให้เรารู้สึกสงบและมีสมาธิ ความเงียบเป็นเหมือนการหยุดพักจากความวุ่นวายทั้งหลาย และเปิดโอกาสให้เราได้เชื่อมต่อกับความสงบภายในจิตใจของเราเอง ท่านติชนัทฮันได้กล่าวเอาไว้ว่า ความเงียบคือประตูบานแรกสู่ความสงบสันติ ความเงียบไม่ใช่เพียงภาวะไร้เสียงจากภายนอกเท่านั้น แต่ความหมายที่แท้จริงของความเงียบคือการหยุดเสียงที่คอยรบกวนจิตใจของเรา การทำเช่นนี้ได้ จะทำให้เราได้ยินเสียงอัศจรรย์แห่งชีวิต มันเป็นเรื่องยากที่คนในสังคมสมัยนี้ จะมีเวลาอยู่กับความเงียบ เพราะผู้คนนั้นชอบอยู่ในที่ที่มีเสียงคึกคัก ครื้นเครงเป็นส่วนใหญ่ โดยหารู้ไม่ว่ามลพิษทางเสียงนั้น มีผลกระทบต่อสมองในส่วนของระบบความจำ สมาธิ ความสนใจ และการคิดคำนวณโดยตรง เสียงต่างๆมีผลกระทบที่ชัดเจนต่อสมอง การที่เราได้รับเสียงดังต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ มันจะทำให้สมองของเราปล่อยฮอร์โมนความเครียดออกมาในระดับสูง เสียงต่างๆทำให้มนุษย์เกิดความเครียด เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ในทางกลับกัน ความเงียบสงบจะส่งผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความเงียบทำให้คนเราเข้าถึงบุคลิกของตัวเอง และเข้าใจตัวเองได้มากที่สุด เมื่อเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันจะทำให้ความคิดของเราวอกแวกขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าอยู่ในความเงียบมันจะทำให้เรามีสติ และสามารถประมวลผลสิ่งต่างๆได้มากกว่า มันจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย ความเงียบเป็นกุญแจสู่การเข้าใจโลก และตัวคุณเอง เมื่อคุณเงียบ คุณสามารถได้ยินเสียงโลกรอบๆตัวคุณ คุณสามารถได้ยินเสียงนกร้อง สายลม และเสียงความคิดของคุณเอง เมื่อคุณเงียบ คุณจะได้ยินเสียงของปัญญาภายในของคุณ ในความเงียบนั้น คุณจะพบตัวตนที่แท้จริง และเชื่อมต่อกับโลกอย่างลึกซึ้ง คุณสามารถถามคำถาม และค้นหาคำตอบ จากภายในตัวคุณ มันคือสัญชาตญาณ และสติปัญญาภายในของคุณ บางครั้ง บางบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ สามารถเรียนรู้ได้จากการเงียบ และการฟัง บางครั้งของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ใครสักคนได้ คือการฟังโดยไม่ตัดสินหรือขัดจังหวะ และบางครั้งคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสามารถพบได้ในความเงียบ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการอยู่โดยไม่พูดอะไรสักคำ แต่ความเงียบในที่นี้ หมายถึงการไม่พูดอะไรโดยไม่มีเหตุผลอันมีค่า มันหมายถึงการพูดเฉพาะเมื่อจำเป็นและถึงเวลาที่ต้องพูด คนที่เงียบที่สุด ไม่ใช่คนไม่ฉลาด แต่พวกเขาอาจเป็นคนที่ฉลาดที่สุดก็ได้ ถ้าเรามองผ่านคนที่เสียงดังที่สุดจะกลายเป็นคนที่ดูฉลาดโดยอัตโนมัติ แต่ทว่าแท้จริงแล้ว คนที่ฉลาดและทำงานได้ดีกว่า คือคนเงียบ เพราะคนเงียบจะมีสติมากกว่า และควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า คนเงียบส่วนใหญ่จะรู้ว่าช่วงไหนต้องพูด และช่วงไหนที่ต้องฟัง ซึ่งการฟังของพวกเขาไม่ใช่การฟังเฉยๆ แต่เป็นการเก็บข้อมูล การเรียนรู้ การวิเคราะห์ และต่อยอดข้อมูลนั้นๆ ว่ากันว่าคนที่เงียบจะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกได้ง่ายกว่าคนไม่เงียบ เพราะว่าพวกเขาจะได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน ความเงียบจะทำให้คาดเดาไม่ได้ และอ่านยาก มันจะทำให้คุณดูมีพลัง คุณจะเรียนรู้จากคนอื่นถ้าคุณเงียบ และฟัง และสังเกตคนอื่น คุณจะสามารถสังเกตคนโกหก และมองทะลุเจตนาที่แท้จริงของผู้คนได้ เมื่อคุณเงียบ คุณจะมีโอกาสอ่านภาษากายของใครบางคน และดูว่าตรงกับคำพูดที่พวกเขาพูดออกมาหรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสามารถเริ่มสังเกตเห็นแนวโน้ม และสามารถอ่านผู้คน ได้จากการสังเกตไม่กี่อย่าง พลังในการอ่านใครบางคนเป็นทักษะที่ทรงพลัง คุณสามารถเรียนรู้ได้โดยการเงียบ คำพูด เมื่อคุณพูดออกไปแล้ว คุณไม่สามารถนำมันกลับมาได้ คุณคงไม่ต้องการพูดอะไร ที่จะทำให้คนอื่นเสียใจ ความเงียบจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการช่วยควบคุมตนเอง บางครั้งหัวหน้างานอาจทำไม่ดีกับคุณ ทำให้คุณอยากโต้กลับ ในขณะที่คุณได้โต้กลับนั้น มันอาจทำให้คุณรู้สึกดีที่ได้ทำ แต่ทว่า มันก็อาจจะไม่คุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายในอนาคต การทำตามอารมณ์โดยขาดการยั้งคิด รั้งแต่จะทำให้ชีวิตคุณพังพินาศ คุณต้องใจเย็นๆ และใช้ความเงียบควบคุมตัวเองให้ได้ การเงียบจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ฟังที่ดี ผู้คนจะชอบคุยกับคุณ หากคุณสบายใจที่จะพูดน้อยลงและฟังมากขึ้น คุณจะดูมีเสน่ห์ ความเงียบเป็นเครื่องมือการเจรจาต่อรองที่ดี หากคุณสบายใจกับความเงียบได้ คุณจะได้เปรียบในการเจรจาต่อรอง คุณจะสามารถใช้ความเงียบเพื่อวางแผน ว่าคุณจะต้องพูดอะไรต่อไป คุณเคยคิดไหมว่าทำไมคนเราถึงมีสองหู หนึ่งปาก ที่เป็นแบบนี้ ก็เพราะว่า ธรรมชาติต้องการบอกว่า คนเราควรจะฟังมากกว่าพูด คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อใดที่ต้องพูด และเมื่อใดที่ต้องเงียบ ในบางครั้งที่คุณไม่สามารถควบคุมหลายๆสถานการณ์ได้ แต่คุณก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ สงบสติอารมณ์ค่อยๆคิดและพิจารณา ความเงียบของคุณสามารถทำลายความมั่นใจของคนอื่นได้ และความเงียบของคุณก็สามารถสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้คำพูดยอดนิยมที่ว่า ความเงียบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนโง่ การปล่อยให้คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ ในขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับตัวเอง มันคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง บางสถานการณ์ การเงียบอาจมีประโยชน์มากกว่าที่เราคาดคิด คนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง การยอมรับตัวเองว่าไม่รู้เสียบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่การพยายามพูดแบบไม่ค่อยรู้อะไร อาจเป็นการโชว์โง่ก็ได้ บางครั้งการเงียบก็เป็นการให้คำปรึกษา และเป็นการปลอบใจได้ดีที่สุด เวลามีใครมาระบายความเครียด หรือความไม่สบายใจให้คุณฟัง การเงียบและฟังอย่างตั้งใจ แม้ไม่มีคำพูดใด ๆ ที่ปลอบใจ แต่อย่างน้อย มันก็ทำให้พวกเขาคลายเครียดลงได้ เมื่อใดที่คุณคิดว่าไม่มีทางออกให้กับปัญหา ให้ลองใช้ความสงบ และความเงียบช่วงเวลาสั้นๆ สงบสติอารมณ์ มันจะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาทั้งหมดในชีวิตคุณ ล้วนมีทางออก ลองเริ่มฝึกฝนหาความผาสุกทางจิตใจ และอารมณ์ ด้วยความเงียบ มันจะทำให้คุณพบกับชีวิตในแง่ดีมากขึ้น ลองนั่ง หลับตา แล้วหายใจลึกๆ สงบอารมณ์ของคุณ แล้วคุณจะเห็นว่า โลกรอบตัวคุณเปลี่ยนไปอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ